ตอนที่ 984 อีกคำถามหนึ่งในใจของเขาคือจำนวนเงินที่ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองมี เขาใช้เงินไปมากแล้วในอดีตและครั้งนี้เขายังสามารถจ่ายได้ 90,000 เลยหรือ กล้าเข้าร่วมการประมูลหมายความว่าเขาต้องมีเงินจำนวนมากอยู่ในมือ ไม่มีใครกล้าระเบิดฮูที่นี่เมื่อจักรพรรดิทั้งหมดอยู่ที่นั่น แม้แต่เจ้าเมืองก็รับผิดไม่ได้ 91,000 เหรียญอเมทิสเป็นครั้งแรก บางทีอาจเป็นเพราะเขารู้สึกว่าราชามังกรสดใสซูอันยูกำลังคลั่งไคล้จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ก็เริ่มนับถอยหลังอย่างรวดเร็ว ในขณะนี้ขณะนั่งอยู่ในห้อง VIP หมายเลข 3 หัวหน้าเผ่าฟีนิกซ์มองหน้ากันด้วยสีหน้าแปลกๆ พวกเขารู้ถึงความสำคัญของเอลฟ์ธาตุแสงที่มีต่อเผ่าพันธุ์มังกรโดยธรรมชาติและจะไม่มีวันปล่อยให้เอ็กเชอร์อันยูประสบความสำเร็จง่ายๆดังนั้นเมื่อการประมูลเพิ่งเริ่มต้นพวกเขาพร้อมที่จะเริ่มเข้าร่วมหรือสร้างปัญหา อย่างไรก็ตามก่อนที่พวกเขาจะเริ่มฉันพบว่าตัวเองไม่สามารถเข้าร่วมได้ ในการประมูลครั้งก่อนพวกเขายังได้รับรางวัลของดีๆมากมายเงินสำรองของเผ่าฟีนิกซ์ทั้งหมดมีเพียง 90,000 เหรียญอเมทิสเท่านั้น กล่าวอีกนัยหนึ่งการเสนอราคาสุดท้ายของซูอันยูเกินราคาเสนอที่เหลือทั้งหมดแน่นอนพวกเขายังเชื่อด้วยว่าหลังจากเสร็จสิ้นการประมูลครั้งนี้เผ่ามังกรจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันไปโดยสมบูรณ์สำหรับการประมูล3รายการต่อไปนี้ 91,000 เป็นตัวเลขที่พวกเขาไม่กล้าจินตนาการมาก่อนแต่ถูกบังคับให้ออก สำหรับกลุ่มต้นไม้น้ำเงินทองความโปรดปรานของเผ่าฟีนิกซ์นั้นดีขึ้นมาก แน่นอนหลักฐานก็คือการประมูลที่ตามมาจะไม่แข่งขันกับพวกเขา 91,000 เหรียญอเมทิสครั้งที่ 2 91,000 เหรียญอเมทิสเป็นครั้งที่ 3 ดีลเป็นของห้อง VIP หมายเลข 10จนกระทั่งถึงเวลาที่ค้อนตกลงไปร่างกายของซูอันยูก็ผ่อนคลายเขาถอนหายใจยาวและนั่งกลับไปที่ตำแหน่งเดิม พี่ชายหลังจากการประมูลจบลงฉันจะฆ่าไอ้สารเลวนั่น ราชามังกรไฟพูดอย่างชั่วร้าย ผู้มีอำนาจของมังกรเกือบทั้งหมดโกรธแค้น 91,000 คนสิ่งนี้ทำให้มรดกของมังกรเกือบหมด ซูอันยูหลับตาอย่างเหนื่อยเหนื่อยโบกมือแล้วพูดว่าลืมมันไปเถอะคุณคิดว่าเผ่าพันธุ์อื่นจะช่วยให้เราได้รับเอลฟ์ธาตุแสงอย่างราบรื่นหรือไม่หากปราศจากการมีส่วนร่วมของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทอง เราจะไม่เป็นปล่อยไปง่ายๆถ้าได้ก็จะมีเผ่าอื่นๆเสนอตัวและการแข่งขันของตระกูลบลูโกก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลและเอลฟ์ธาตุแสงก็มีประโยชน์กับพวกเขาจริงๆ ถังโม่ฮวงอดไม่ได้ที่จะพูดว่าพี่ชายทำไมคุณถึงยังพูดแทนเขาอีกละ ซูอันยูลืมตาขึ้นอีกครั้งและมีแสงจ้าแอวบเข้ามาในดวงตาของเขาหุบปากคุณรู้อะไรไหมสำหรับเราไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการดำรงตำแหน่งจักรพรรดิเมื่อเทียบกับสิ่งอื่นใด แบบไหนกันนะไม่ควรมองข้ามตระกูลบลูโกทรี ความแข็งแกร่งทางการเงินเพียงเท่านี้ได้แซงหน้าเมืองหลักส่วนใหญ่แล้ว ยิ่งกว่านั้นในอนาคตตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองจะต้องเป็นกลาง พวกเขาเสนอว่าควรตั้งตระกูลที่อยู่เหนือกษัตริย์ในเมืองใหญ่ๆทั้งหมดเพื่อชำระและกลั่นพลังชีวิตสำหรับเมืองใหญ่ๆสิ่งนี้มีความหมายอย่างมากต่อกลุ่มของเรา และสำคัญกว่าการขัดกันแห่งเจตจำนงชั่วขณะจินเหมียวหลินคนนี้ไม่เป็นอะไรในศาสตร์ในอนาคตเขาน่าจะนั่งในราชสำนักหากเขาสามารถเป็นจักรพรรดิได้ในอนาคต ความสำเร็จในอนาคตของเขาจะไม่อยู่ภายใต้จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์การประมูลมีขึ้นเพื่อเป็นการแข่งขันที่ยุติธรรม ตระกูลมังกรของฉันเป็นเผ่าที่มีอำนาจมากที่สุดในแผ่นดินใหญ่ เรายังต้องใช้กำลังหรือไม่เราจะยืนหยัดได้อย่างไรเราจะเติมเต็มมรดกของมงกุฎคริสตัลและทวงคืนบัลลังก์ได้อย่างไรตำแหน่งสูงสุด หลังจากฟังแล้วพลังของมังกรก็ค่อยๆสงบลงไม่ว่าในกรณีใดวิญญาณธาตุแสงในที่สุดก็ได้รับมือกับพวกเขา พวกเขาทุกคนรู้ถึงความแข็งแกร่งของซูอันยูเมื่อรวมกับความช่วยเหลือจากเอลตำแหน่งของจักรพรรดิก็อยู่ใกล้แค่เพียงปลายนิ้วสัมผัสในเวลานี้ไม่ควรฟุ่มเฟือยจริงๆห้อง VIP 8 พี่ชายยอมแพ้ซะไม่ใช่ว่าเราไม่มีเงินเอลธาตุแสงนั่นน่ารักมาก เหมียวเซินกล่าวอย่างไม่เต็มใจเล็กน้อย ถังซานกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ถ้าเป็นการถ่ายทำจริงฉันกลัวว่ามังกรจะเข้ามาที่ประตู คุณไม่เห็นหรือว่าพวกมันจะต้องชนะสิ่งนี้ นอกจากนี้ฉันยังจัดการให้เมืองคริสตัลช่วยเหลือกลุ่มของฉันได้ ความเป็นกลางก็พอแล้วพวกเขายังต้องจ่ายแพงและล็อตต่อไปจะออกจากการแข่งขัน ผู้เฒ่าพยักหน้าและกล่าวว่า ตระกูลมังกรไม่สามารถรุกรานได้มากนัก แต่น่าเสียดายจริงๆนั่นคือเอลธาตุแสง เป็นไปไม่ได้เสมอไปที่จะให้กำเนิดเอลธาตุใน10,000 ปีหายากที่พวกเขาเข้ากันได้ครอบครัวของฉันในแง่หนึ่งบรรพบุรุษของต้นไม้เป็นรากของจิตวิญญาณแห่งธาตุชีวิตและในที่สุดก็หยั่งรากเพื่อสร้างร่างกาย ถังซานไม่แปลกใจกับคำพูดของผู้อาวุโสคนแรก ในเครื่องบินลำนี้ที่ปราศจากอาณาจักรแห่งเทพเจ้า วิญญาณธาตุใดๆก็ตามสามารถกล่าวได้ว่าเป็นการดำรงอยู่ที่ได้รับพรสูงสุดบนระนาบแอร์และมันเป็นเรื่องปกติมากที่จะมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ได้นำจิตวิญญาณแห่งธาตุแสงกลับคืนมา และแสงสว่างในบ้านประมูลก็กลับสู่สภาพเดิม หลังจากการประมูลล็อตสุดท้าย2ล็อตนี้ ผู้ชมก็ร้อนรุ่มถึงขีดสุดแม้ว่าตอนนี้มีเพียง2ฝ่ายเท่านั้นที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสนอราคาของเอลธาตุแสง แต่พวกเขายังคงมองดูด้วยความกระตือรือร้น เพิ่ม 11,000 อเมทิสคอยนี่น่าจะเป็นซีรีส์ตลอดชีพใช่ไหม จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ยิ้มและกล่าวว่า ตามจริงแล้วฉันไม่ได้คาดหวังว่าราคาสุดท้ายของวิญญาณแสงจะมีราคาสูงเช่นนี้ อย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีที่ได้รับห้อง VIP หมายเลข 10 ฉันเชื่อว่าคุณจะทำได้สัมผัสได้ถึงราคาแน่นอนคุ้ม 90,000 เหรียญอเมทิสเพื่อซื้อจักรพรรดินั้นคุ้มค่าเงินจริงๆ ต่อไปเรากำลังจะเข้าสู่การประมูลของ3ล็อตสุดท้าย มาทำความเข้าใจกันเกี่ยวกับล็อตที่3ถึงล็อตสุดท้ายกัน ในขณะที่เขาพูดจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์โบกมือของเขา และแสงสีขาวก็เบ่งบานจากเขาส่งประมูลทั้งหมดครับไต้หวันห่อหมกแม้แต่เอลธาตุแสงก่อนหน้านี้ก็ไม่มีการป้องกันที่เข้มงวดเช่นนี้ หลังจากนั้นทันทีหมอกสีดำสนิทราวกับหมึกจะถูกดูดกลืนไปจนตาย เรานำมันกลับมาแต่เดิมเพื่อปรับแต่งเพื่อชำระล้างความโชคร้ายนี้ให้บริสุทธิ์ แต่ใครจะไปรู้วิญญาณแห่งความพินาศนี้แข็งแกร่งมาก เว้นเสียแต่ว่ามันจะใช้โชคจากทวีปนางฟ้าของฉันไปมาก ไม่เช่นนั้นจะไม่มีทางชำระมันให้บริสุทธิ์ได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นหลังจากศึกษาอย่างถี่ถ้วนแล้วเราจึงรื้อจิตสำนึกทางวิญญาณของวิญญาณแห่งการลงโทษนี้ เหลือแต่สัญชาตญาณของมันเท่านั้น และปิดผนึกไว้ด้วยลูกปัดแห่งการลงโทษ ด้วยลูกปัดแห่งการลงโทษนี้ ความโชคร้ายนี้สามารถกระตุ้นได้ เมื่อวิญญาณของวิญญาณแห่งการลงโทษจำเจ้าของได้แล้ว ผู้ใช้ดูมจะสามารถโจมตีศัตรูได้แน่นอนว่าการโจมตีจากการลงโทษแบบนี้ไม่สามารถใช้พลังของระดับจักรพรรดิได้ แต่ก็เป็นการดำรงอยู่ของระดับสูงสุดของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ มันเทียบเท่ากับคนที่เทียบได้กับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ของฉัน แต่ทำได้เพียงสร้างความโชคร้าย บทที่ 985 ที่มา การควบคุมโชคดีของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์นั้นทรงพลังเพียงใด นี่คือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับจิ้งจอกสวรรค์ที่รู้จักกันดี และวิญญาณของวิญญาณแห่งการลงโทษนั้นเป็นสิ่งประดิษฐ์ในหมู่สิ่งประดิษฐ์อย่างแน่นอน ลองนึกภาพว่าถ้าในระหว่างการต่อสู้ถ้าคุณใช้วิญญาณของวิญญาณแห่งการลงโทษสร้างความโชคร้ายให้กับคู่ต่อสู้หรือโชคร้ายในระดับของราชาอสูรฝ่ายตรงข้ามจะต่อสู้ต่อไปได้อย่างไรฉันกลัวว่าแม้แต่ครึ่งเดียว พลังของตัวเองก็ใช้ไม่ได้นี่ยังหมายถึงการมีอยู่ในระดับเดียวกับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อีกด้วย หากคุณเปลี่ยนเป็นคู่ต่อสู้ระดับล่าง ฉันกลัวว่าคุณจะถูกกลืนโดยโชคร้าย อย่างไรก็ตามสิ่งที่ฉันต้องทำให้ชัดเจนคือปัญหาของตัวเอง ลูกปัดแห่งความหายนะนี้ถูกสร้างขึ้นหลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว และมันกินพลังงานของฉันไปมากในที่สุดฉันหวังว่าพลังแห่งความหายนะจะสามารถแก้ไขได้ ดังนั้นในขั้นตอนการใช้วิญญาณของวิญญาณแห่งการลงโทษเป็นการกลืนโชคจริงๆเมื่อเวลาผ่านไปยิ่งดูดโชคมากเท่าไรโชคก็ยิ่งถูกชำระให้บริสุทธิ์มากขึ้นเท่านั้น จึงเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่จะค่อยๆลดลงขณะเดียวกันถ้าผู้ใช้ถือมันนานเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากผู้ใช้ไม่กินโชคมากพอที่จะระงับความโชคร้ายภายในมีความเสี่ยงที่จะถูกฟันเฟืองควรทำด้วยความระมัดระวังอย่างไรก็ตามตอนนี้มันอยู่ในช่วงรุ่งเรือง ขณะที่เขาพูดจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์เหยียดเท้าขวาออกและเคาะเบาๆที่พื้นข้างหน้าเขาทันใดนั้นวงกลมเวทมนต์สีขาวขนาดใหญ่ก็แผ่ออกมาจากใต้ฝ่าเท้าของเขาอย่างรวดเร็ว เกิดจากใต้ฝ่าเท้าของเขาเมฆดำแห่งความหายนะที่ดุร้ายในอากาศก็บรรจบกันมาหาเขาเหมือนทะเลแม่น้ำ เมื่อจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ยกมือขึ้นมีลูกปัดขนาดเท่าไข่นกพิราบสีขาวน้ำนมอยู่ในฝ่ามือของเขาและอากาศสีดำที่ไหลเป็นสีดำราวกับหมึกก็หลั่งไหลเข้ามาในไม่ช้าอัญมณีไข่นกพิราบสีขาวขุ่นดั้งเดิมก็มีกลายเป็นสีดำเหมือนหมึก ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือไข่มุกแห่งความพินาศนี่เป็นระดับสูงสุดอย่างแน่นอนแอละมันก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่แปลกมากเช่นกัน ในห้อง VIP ที่8ตาของทางซานหรี่ลงเล็กน้อยเมื่อมองดูไข่มุกแห่งความหายนะนี้ปรากฏว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ก็ทราบถึงผลข้างเคียงของโชคที่ควบแน่นมากเกินไป และเขาไม่รู้ว่าเมื่อใดที่เขากลั่นลูกแก้วแห่งความโชคร้ายนี้แต่ในความเป็นจริงมันยังคงนำความโชคร้ายมาสู่ทุกเผ่าพันธุ์ยกเว้นทวีปนางฟ้าเหมือนกับโรคระบาดในทะเลในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขามีแคลคูลัสที่ดีการครอบครองไข่มุกแห่งความพินาศนี้จะทำให้ผู้ถือครองมีพลังมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยและในการต่อสู้เพื่อพิชิตจักรพรรดิในครั้งต่อไปเขาจะสามารถครอบครองความได้เปรียบได้มากอย่างแน่นอน ระหว่างการต่อสู้ความโชคร้ายถูกปลดปล่อยและราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่คือชายที่แข็งแกร่งและโชคดีโดยการปล่อยโชคร้ายให้กับพวกเขาเขาสามารถแก้ไขพลังงานในลูกปัดโชคร้ายนี้ได้ ตระกูลจิ้งจอกสวรรค์จะไม่เข้าร่วมในการต่อสู้ของจักรพรรดิและโดยธรรมชาติแล้วมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลจิ้งจอกสวรรค์และเมื่อคุณจมอยู่กับความโชคร้ายและดูดซับโชคมันจะไม่จบลงหลังจากเกมแต่จะมีผลต่อไปเป็นเวลานานนี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ชั่วร้ายอย่างยิ่ง และหากลูกปัดโชคร้ายถูกใช้มากพอในการต่อสู้ของจักรพรรดิความโชคร้ายในตัวมันจะลดลงอย่างมากและจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จะปลอดภัยโดยธรรมชาติใช่เขาปลอดภัย การสร้างลูกแก้วแห่งหายนะนี้ต้องขึ้นอยู่กับโชคของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์และมีเพียงการบ่มเพาะของเขาเท่านั้นที่สามารถควบคุมความหายนะมหาศาลได้ ในความเป็นจริงหากความโชคร้ายเหล่านี้ไม่ได้รับการแก้ไขทันเวลา เป้าหมายที่แท้จริงขององค์การฟันเฟืองก็คือจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เอง ตามหลักการแล้วเขาควรถอดสิ่งประดิษฐ์นี้และเก็บไว้ รอให้มันโจมตีจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ แต่หลังจากที่ถังซานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็ตระหนักว่าเขาไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ ใครก็ตามที่ถ่ายรูปลูกแก้วแห่งความพินาศนี้จะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ซึ่งจะอยู่ภายใต้การดูแลตลอดเวลาและจะกระตุ้นให้เจ้าของใช้มัน ตอนนี้ฉันไม่สามารถจ้องมองเขาได้ ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถังซานก็ไม่สามารถเป็นเจ้าของตัวตนนี้ได้โดยตรง ถ้าเขาอยากทำก็ให้เขาทำไม่ว่าในกรณีใดโชคของเหล่ามอนสเตอร์และวิญญาณก็ลดลงเช่นกัน ราคาเริ่มต้นยังคงเป็น 30,000 เหรียญอเมทิสและแต่ละครั้งเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 1,000 เหรียญอเมทิสเริ่มเลย บนเวทีจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ประกาศเริ่มการประมูล ห้อง VIP หมายเลข1เหรียญอเมทิส 30,000 เหรียญ บุคคลแรกที่เสนอราคาคือตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ 31,000 เหรียญอเมทิสห้อง VIP หมายเลข6ออกยักษ์บีมอนยิงอีกครั้ง เมื่อมาถึงการประมูล3ครั้งล่าสุด ผู้ประมูลรายใหญ่เริ่มเสนอราคาโดยไม่ต้องจอง ในห้อง VIP วันที่ 11 ภายใต้การชักชวนของเจ้าหญิงนกยูง เสี่ยวเหมยที่กำลังลังเลว่าจะเข้าร่วมการประมูลหรือไม่ จู่ๆก็ได้ยินเสียงลึกๆว่า อย่าทำแบบนี้มันง่ายที่จะโดนจับได้ และได้ผล เมื่อได้ยินเสียงนี้เธอก็สงบลงและพูดบางอย่างกับแม่ทั้งสองด้วยเสียงต่ำ ไม่ได้เข้าร่วมการประมูล ที่มาของเสียงนี้โดยธรรมชาติไม่ใช่ทางซานทางซานจะไม่ใช้ประสาทสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาในการถ่ายทอดเสียงของเธอโดยตรงในเวลานี้ เพื่อไม่ให้ถูกเปิดเผยนั่นคือเสียงของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่ยังไม่ตาย ในตอนแรกเขาอยู่ที่นั่นกับจักรพรรดิผู้ไปทะเลเหลืองที่สกปรกกับจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ การแข่งขันไข่มุกแห่งความพินาศไม่ได้เข้มข้นเกินไปในตอนแรก โดยมีข้อเสนอใหม่เป็นระยะระยะแต่ความถี่ของใบเสนอราคาก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น มากกว่าครึ่งของห้อง VIP และแม้กระทั่งกองกำลังนอกห้อง VIP บางส่วนได้เริ่มเข้าร่วมการแข่งขันแล้ว แม้ว่าราคาจะไม่ขึ้นถึง 11,000 เหรียญเหมือนเอลธาตุแสงเมื่อก่อน แต่ในไม่ช้าราคาลูกปัดดูมก็เพิ่มขึ้นเป็นเหรียญอเมทิสมากกว่า 50,000 เหรียญเช่นกัน ในช่วงเวลาปกติสิ่งประดิษฐ์อันทรงพลังนี้จะสร้างความกลัวให้กับผู้คนจำนวนมาก และต้องคำนึงถึงปัญหาของฟันเฟืองด้วย อย่างไรก็ตามการต่อสู้ของจักรพรรดิกำลังจะเริ่มต้นขึ้น และตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้จริงๆ ที่จะสนใจเรื่องนี้การครอบครองสิ่งประดิษฐ์นี้จะมีผลกระทบอย่างมากต่อการต่อสู้ของจักรพรรดิอย่างไม่ต้องสงสัย เอลธาตุแสงที่อยู่ด้านหน้าสามารถใช้ได้เฉพาะการมีอยู่ของแอตทริบิวต์แสงเท่านั้น แต่ลูกแก้วแห่งความหายนะนี้ไม่ได้แยกแยะระหว่างเผ่าพันธุ์ ยิ่งการดำรงอยู่อ่อนแอต้องการได้รับโอกาสในการต่อสู้ของจักรพรรดิ สิ่งประดิษฐ์นี้มีความสำคัญมากขึ้น จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ช่างร้อนแรงจริงๆ การเอาของแบบนี้ไปประมูลในเวลานี้ไม่เพียงแต่ทำเงินได้มากเท่านั้นแต่ยังแก้ปัญหาเรื่องโชคร้ายด้วย ใช้ประโยชน์จากการต่อสู้เพื่อครอบครองจักรพรรดินี้ ให้ผู้แข็งแกร่งหลายคนช่วยเขาแบ่งปันความโชคร้ายนี้ มันจะไม่มาที่ตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ ฆ่านกสองตัวด้วยหินก้อนเดียว คราวนี้ทางซานมองด้วยสายตาเย็นชาเฝ้าสังเกตอย่างเงียบๆไข่มุกแห่งความพินาศเป็นอันดับ3ของล็อตสุดท้าย และหลังจากนั้นมีอีก2ล็อตไม่ต้องสงสัยเลย ยิ่งช้าก็ยิ่งมีค่ามากขึ้นเท่านั้น ถ้าเอลแสงไม่มีตัวเองพวกเขาคงจะไม่สามารถได้รับราคาที่สูงเช่นนี้ได้ แม้ว่าไข่มุกแห่งความพินาศนี้จะไม่มีราคาสูงในครั้งเดียว แต่ก็มีผู้เสนอราคาอีกหลายรายที่เข้าร่วมการประมูล และราคาสุดท้ายก็ยากที่จะพูด อย่างที่เขาคาดไว้การประมูลไข่มุกแห่งโชคลาภเป็นเวลานาน และราคาก็สูงขึ้นเล็กน้อยเสมอ จนกระทั่งคำสั่ง 80,000 อเมทิสคอยผ่านไปจำนวนผู้เข้าร่วมเริ่มลดลง แต่ปาฏิหาริย์คือจำนวนผู้เข้าร่วมในห้อง VIP ลดลง ผู้ที่ล้มเหลวในการเข้าห้อง VIP แต่ยังมีผู้เสนอราคา 3 คนที่ยังคงเข้าร่วมต่อไปไม่ว่าพวกเขาจะได้เงินมาอย่างไรพวกเขาก็ต้องยอมรับว่ามีมังกรที่ซ่อนอยู่และเสือหมอบอยู่ท่ามกลางผู้คน หลังจาก 100,000 ราคาประมูลของไข่มุกแห่งความพินาศยังคงมากกว่า 100,000 หยวนนี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทรงพลังที่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ขององค์การต่อสู้ได้ แต่มีโอกาสที่จะต่อสู้กับมันในที่สุดลูกปัดแห่งการลงโทษก็ขายในราคา 115,000 เหรียญอเมทิสและไม่ได้ถูกขโมยไปโดยผู้มีอำนาจรายใหญ่ในห้อง VIP แต่โดยผู้เสนอราคารายอื่นซึ่งไม่เป็นที่รู้จัก 115,000 เหรียญอเมทิสราคานี้เป็นราคาสูงสุดในปัจจุบันและยังสูงกว่าราคาของวิญญาณธาตุแสง พี่ชายทำไมเราไม่เข้าร่วมการประมูลนี้ล่ะ เหมียวเซินถามทางซาน บทที่ 986 ประมูลเสาจักรพรรดิถังซานเหลือบมองแล้วพูดว่าไข่มุกแห่งการลงโทษนี้ไม่ใช่ของดี แม้ว่ามันจะขับโชคร้ายให้คนอื่นได้ แต่ถ้าเผชิญหน้ากับการดำรงอยู่ด้วยพลังปราณที่แข็งแกร่งมาก ถ้ามันสะท้อนโชคร้ายคนที่โชคร้ายก็คือผู้ร่ายมนต์ มันคือดาบสองคมยิ่งกว่านั้นแม้ว่าคุณจะสามารถปราบคู่ต่อสู้ของคุณได้ แต่ไข่มุกแห่งความพินาศเองก็มีโชคร้ายแอลมันจะถูกหลอกหลอนอย่างแน่นอนในอนาคต มันเป็นลางร้ายผู้ที่แข็งแกร่งใช้เข้าไปร่วมรบในศึกจักรพรรดิไม่มาแน่นอน สุดท้ายยังนำชะตากรรมที่เลวร้ายมาสู่ตัวเองอีกด้วย นี่คืออาวุธสังหาร และมีโอกาสมากที่ไม่เพียงเจ้าของจะถูกสาป แต่ถึงแม้จะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน ฉันจะนำหายนะมาสู่กลุ่มต้นไม้น้ำเงินทองของเราได้อย่างไร ก็ท่านผู้เฒ่าพูดถูก ผู้เฒ่าข้างๆพูดว่า อย่างไรก็ตามเมื่อฉันเห็นสิ่งนี้ฉันรู้สึกอึดอัดมาก อึดอัดมากอย่าไปกังวลกับมันอย่างไรก็ตามปรมาจารย์ของที่เราประมูลในครั้งนี้ ฉันเกรงว่าจะช่วยให้คุณชนะการต่อสู้ของจักรพรรดิไม่เพียงพอ ถ้าสองล็อตสุดท้ายดีพออย่าตระหนี่เรื่องเงินแล้วเราจะชนะมันทุกวิถีทาง ในบรรดาสิ่งที่ทางซานประมูลไว้ในความเห็นของเขาหอกมังกรสว่างนั้นค่อนข้างมีประโยชน์ และมังกรดุร้ายไม่แน่ใจว่าเมล็ดบัวทดแทนจะมีประโยชน์ แต่เขาตัดสินใจไม่ได้ผลเช่นกันจะหาผู้รับเหมาที่เหมาะสมกับสร้อยคอนักปฏิบัติทางจิตวิญญาณได้อย่างไร แม้ว่าจะใช้เงินไปมากมายแต่ไม่มีสิ่งประดิษฐ์ที่ทรงพลังที่จะส่งผลต่อการต่อสู้ของจักรพรรดิได้จริงๆ เอลธาตุแสงในตอนนี้ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่สนับสนุนทางซานอย่างมากในการกำจัดมันธาตุแสงและคุณลักษณะชีวิตอยู่ใกล้กันเสมอ หากพวกเขาถูกถอดออก อาจมีการเพิ่มขึ้นอย่างมากแต่สุดท้ายถังซานก็ยังปล่อยให้ต่อตระกูลมังกรเรื่องนี้ก็เข้าใจได้เหมือนกัน ตระกูลมังกรนั้นทรงพลังมากแอและมันทำให้ความตายขุ่นเคืองใจจริงใจจริงนั่นไม่ใช่หนทางที่จะไป ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่รู้สึกเศร้าเล็กน้อยในเวลานี้ ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองเองก็ยังคงต่อสู้ได้แย่มาก แม้แต่การประมูลที่สุดยอดเช่นนี้ก็ดูเหมือนจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้และเงินก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ลูกปัดโชคร้ายขายได้ราคาสูงจักรพรรดิปีศาจตัวใหญ่บนเวทีอารมณ์ดี และเขาบอกโดยตรงว่าเขาจะมอบหินนำโชคป้องกันร่างกายด้วยลูกปัดโชคร้ายเพื่อให้เจ้าของสามารถชดเชยฟันเฟืองได้ในระดับหนึ่ง ต่อไปเป็นล็อตสุดท้ายของเราก่อนที่แกนใหญ่สุดท้ายจะปรากฏขึ้น มันจะสร้างความประหลาดใจให้กับผู้เข้าร่วมทุกคน เพื่อให้สามารถเห็นล็อตนี้ฉันเชื่อว่าสำหรับผู้ประมูลส่วนใหญ่ โชคดีอยู่แล้วในชีวิตนี้มาเถอะเรามาเชิญล็อตสุดท้ายของวันนี้กันเถอะ การประมูลกำลังจะสิ้นสุดลงและไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและน่าตื่นเต้นที่สุดนับตั้งแต่การประมูล3 วัน ผู้เสนอราคาทุกคนลืมความเหนื่อยล้าไปหมดแล้วในตอนนี้ และกำลังรอคอยการปรากฏของล็อตสุดท้ายอย่างตื่นเต้น ชั้นของรัศมีอ่อนๆเล็ดลอดออกมาจากด้านล่างเมื่อแสงปรากฏขึ้นคอลัมน์ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นจากด้านล่างปริมาตรของเสาไม่เล็กกำลังเพิ่มขึ้น เมื่อเห็นเสานี้ทางซานซึ่งเคยเห็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกันมาก่อนก็อดไม่ได้ที่จะตะลึงไปชั่วครู่ นี่คือ เสาจักรพรรดิศาลบรรพบุรุษเอาเสาจักรพรรดิออกไปจริงๆหมายความว่าอย่างไรเป็นไปได้ไหมว่าการประมูลเป็นมรดกของเสาจักรพรรดิไม่เป็นไรเพื่อทำเงินสิ่งนี้มีอำนาจทุกอย่างจริงๆแม้แต่เสาจักรพรรดิทำได้นำไปประมูล เสาจักรพรรดินี้ลุกขึ้นอย่างช้าๆและในไม่ช้ามันก็ขึ้นสู่ระดับที่สูงมากราวกับกำลังจะทะลุท้องฟ้า 100 เมตร 200 เมตร 300 เมตร 400 เมตร เมื่อความสูงเกิน 400 เมตร สีหน้าของทางซานก็ดูสง่างามขึ้นเล็กน้อย คุณต้องรู้ว่าภายในสภาศาลบรรพบุรุษ มีเสาจักรพรรดิไม่มากเกินกว่า 400 เมตร เขาประทับใจเสาจักรพรรดิที่ให้ความใกล้ชิดกับเขาในวันนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่สูงกว่า 400 เมตร แต่เขาแน่ใจอย่างแน่นอนว่าไม่มีใครเป็นเช่นนั้น เสาสวรรค์จักรพรรดิองค์นี้ดูโล่ง ลำกล้องเป็นสีเงินขาวราวกับแกะสลักจากโลหะแต่ไม่มีลักษณะอื่นใดบนนั้น ไม่มีมังกรเสือและไม่มีลักษณะทางเชื้อชาติเป็นเสาตรงแต่มีออร่าอยู่เป็นไปไม่ได้อย่างยิ่งที่ทางซานจะยอมรับผิดนี่คือเสาจักรพรรดิ 100% เสาจักรพรรดิที่ไม่ปรากฏในสภาศาลบรรพบุรุษนี่คืออะไรกันแน่ ความสูงของเสาจักรพรรดิยังคงสูงขึ้นและหยุดอย่างมั่นคงจนเกิน 450 เมตร มันได้กลายเป็นศูนย์กลางของทุกสายตาและผู้ประมูลหลายคนด้านล่างไม่รู้ว่ามันคืออะไร อย่างไรก็ตามเจ้าของเมืองในห้อง VIP ต่างก็จำตัวตนของเสาจักรพรรดิได้ ท้ายที่สุดพวกเขาทั้งหมดได้ผ่านประสบการณ์การซักถามของศาลบรรพบุรุษ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์แสดงอารมณ์บนใบหน้าของเขาและพูดอย่างเคร่งขรึม บางทีพวกคุณหลายคนที่เสนอราคาไม่ทราบว่านี่คืออะไร ให้ฉันแนะนำสั้นๆแก่คุณเจ้าเมืองหลักทั้งหมดในปัจจุบันควรเห็นคุณ การดำรงอยู่ที่คล้ายกัน ถูกต้องมันคือเสาจักรพรรดิจักรพรรดิทุกคนจะให้กำเนิดเสาจักรพรรดิที่สอดคล้องกันหลังความตายหรือเมื่อเขากลายเป็นจักรพรรดิเสาจักรพรรดิจะเกิดและจักรพรรดิหลังความตายจะมีสติสัมปชัญญะเข้าสู่เสาจักรพรรดิ ซึ่งก็คือทิ้งความเป็นไปได้ของมรดกในอนาคตสำหรับตระกูลของมัน นอกจากนี้ยังเป็นเครื่องหมายที่จักรพรรดิทิ้งไว้บนระนาบนี้ด้วย ความสามารถในการมีเสาจักรพรรดิเป็นความรุ่งโรจน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสัตว์ประหลาด และวิญญาณเกือบทุกชนิดและเจ้าเมืองทุกเจ้าแห่งเมืองหลักเมื่อมาถึงศาลบรรพบุรุษเพื่อรายงานหน้าที่ของตนจะมีเวลา3 วันในการเลือกให้เสาจักรพรรดิรับรอง เจ้าเมืองที่ได้รับการยอมรับจะได้รับมรดกบางอย่าง นี่คือกฎที่สืบเชื้อสายมาจากราชสำนักมาหลายปีแล้ว อัญประกาศคู่ นี่ก็เป็นผลประโยชน์ที่มีแต่เจ้าเมืองเท่านั้นที่มี แม้แต่สังฆราชของตระกูลต่างๆก็ไม่มีคุณสมบัตินี้และเสาหลักจักรพรรดิที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าก็เป็นสิ่งที่พิเศษมาก เจ้าเมืองในปัจจุบันควรเห็นว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ว่าเสาจักรพรรดิใดๆที่คุณเห็นไม่ปรากฏในราชสำนักใช่พิเศษมากและแม่นยำเพราะเป็นการดำรงอยู่พิเศษที่ไม่สามารถเข้าไปในราชสำนักได้ เพราะองค์นี้ จักรพรรดิที่ให้กำเนิดเสาจักรพรรดิไม่ได้เป็นสมาชิกของเผ่าสัตว์ประหลาดหรือกลุ่มวิญญาณของเรา พูดให้ถูกคือเขาเป็นจักรพรรดิองค์เดียวนอกสองตระกูลของเรา เท่าที่เราทราบ ทันทีที่คำกล่าวนี้ออกมาผู้ชมก็โกลาหลคุณต้องรู้ว่าในบันทึกประวัติศาสตร์ของทวีปนางฟ้า มีเพียงสัตว์ประหลาดและผีเท่านั้นที่สามารถให้กำเนิดจักรพรรดิได้ และไม่มีจักรพรรดิเผ่าพันธุ์อื่นใดที่เคยปรากฏตัว นี่เป็นบันทึกในทวีปนางฟ้ามาเป็นเวลานาน เป็นจักรพรรดิของเผ่าพันธุ์อื่นและเสาจักรพรรดิก็ถือกำเนิดขึ้น ความตกใจของเจ้าของเมืองนั้นรุนแรงเป็นพิเศษ เสาจักรพรรดิซึ่งมีความยาวมากกว่า 450 เมตร นี่ควรจะอยู่ใน 10 อันดับแรกในบรรดาจักรพรรดิในประวัติศาสตร์ของราชสำนักบรรพบุรุษ ดวงตาของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ลึกซึ้งขึ้นเล็กน้อยการดำรงอยู่ของจักรพรรดินั้นเป็นมนุษย์ ถูกต้องเป็นมนุษย์ที่เป็นทาสและสาวใช้ในความประทับใจของคุณ เป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์ที่อ่อนแอเช่นนี้ซึ่งไม่มีความสามารถโดยกำเนิดใดๆสามารถปลูกฝังให้เป็นจักรพรรดิได้และเขาก็ยังคงเป็นจักรพรรดิที่มีอำนาจ หลังจากได้ยินเรื่องนี้เสี่ยวเหมยในห้อง VIP ของวันที่ 11 ก็ลุกขึ้นยืนทันที ถังซานในห้อง VIP หมายเลข 8 ทำสัญญากับดวงตาของเขาในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จึงกลัวมนุษย์มาโดยตลอด ปรากฏว่ามีมนุษย์จริงๆที่ได้รับการฝึกฝนจนถึงระดับจักรพรรดิ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กล่าวต่อว่า มนุษย์ผู้นี้ใช้เส้นทางอื่นเขาใช้เส้นทางที่แปลกมากเป็นเส้นทางที่ไม่มีใครสามารถจินตนาการได้ ไม่มีพรสวรรค์ในตัวเองแต่ฉลาดมากตั้งแต่ในวัยเด็กเขาเป็นช่างตีเหล็กที่เชี่ยวชาญในการรับผิดชอบในการตีอาวุธทุกชนิดเพราะความเฉลียวฉลาดและความก้าวหน้าที่รวดเร็วของเขา เขาไม่มีความสามารถหรือพรสวรรค์ทางสายเลือดใดๆเขาเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาแต่เป็นมนุษย์ธรรมดาที่พึ่งพาความพยายามและความเฉลียวฉลาดของเขาเอง เขาทำอาวุธทรงพลังทุกชนิดมาโดยตลอด และแม้กระทั่งคิดค้นโลหะผสมต่างๆเพื่อทำให้อาวุธแข็งแกร่งขึ้นและค่อยๆได้รับชื่อเสียงเพียงเล็กน้อย